สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องใหม่พารวยนะคะ มื้อนี้แอร์ก็จะได้พา เอฟ ซี มาตามแนวทางของปู่เขียนดินนะคะ หลังจากงวดที่แล้วเขาศูนย์ห้าตรงๆเลยนะคะ ถ้า เอฟ ซี ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดเพื่อสิบ่พลาดข่าวสารดีๆแนวทางเด็ดๆจากทางช่องใหม่พารวยนะคะ และแอร์จะได้พา เอฟ ซี เขาไปสอบถามหลวงปู่นะคะว่า งวดนี้จะได้แนวทางตัวใดหรือว่ามีแนวทางเด็ดๆดีๆให้กับทางช่องใหม่พารวยนะคะ จะได้ตัวใดก็รอมารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยจ้า
ครับ
กราบ
ครับกราบน
ครับกราบนมัสการ
นมัสการค่
มา
ครับปู่
ะ
เอาเจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการครับ
อยู่ดีไม่แห้ง
จั่งใดก็ค่ะปู่คือว่าอั่นภูมิมามา
ครับ สัมภเวสีป่ะครับ
มาหาอีกบ่ ฮะ
มามันก็มาสู่มือละ
สัมภเวสีบ่ค่ะ
อืม
เออพวกก็มาขอส่วนบุญในพรรษานั่น
โอ้ในพรรษานี่แห้งบ่ค่ะปู่
ก็เพิ่งแต่ หมู่พวกก็ไปเขามาไล่หนึ่งก็ดิ
โอ้ย
ไล่รถนั่นแดงๆนี่นี่
อืม
จะกินข้าวแนวนั้นเขาเจ้าว่ามักดิ
ครับ
ซุ่มมักผู้หญิงผู้หญิงเขาเจ้าว่า มัก
อืม
เหล้ายาปลาปิ้งก็บ่มัก
อืม
วันนี้เล่ามาทาว่าดีก็แล้วบ่ให้เขามาหา มันในภาษาเขาเจ้า
ครับ
เขาเจ้าก็เชงก็คนโหกตัว
โอ้
อืม
เมืองผีนี่บ่ค่ะ
พุ่มอยู่นี่ดอก
ภูมิอยู่นี่
อันเมี่ยงผีไม่มาขอส่วนบุญแล้วกัน
อืม บ่ค่ะ มาขอแบบใดค่ะปู่ ไม่เห็นบ่ค่ะ
ฝันห่วย ถ้าเห็นก็สิช่วยแล่น
<laughs>
<laughs> เพิ่นฝันฝันว่าจั่งใดค่ะปู่
ถ้าเห็นนี่วิ่งเลยครับปู่เนาะ
พากันมา ก็เลยเอาของเก่าให้บ่เอา
อืม
ได้ไม่ไม่ก็ว่าท่านบิณฑบาต
ครับ
ก็เจ้าว่าท่านเฮ็ดท่านมา
โอ
อื้
บ่บ่เอา
ม
คือจังวันศีลแปดคำบ่ได้อุปโลกให้เขาอะนะ
ครับ
ค่ะ
ที่อุปโลกก็สิบห้าคำ เอาบ่ได้ว่าก็รอ มันเป็นของเก่าที่แปดคำมันว่าอยากเอาบัดนี้
อืม อืม
อืม
บ่เอาก็ให้ข่อยบิณฑบาตมาเอ้ยท่านมันแล้วก็สิได้ เมื่อคืนนี่ ก็ฝันคือเก่าละยำๆไปนี่ แต่มันได้ไปเห็น ก็หกออกมาที่น่ะถึงในบ้าน ตัวเฮ็ดสังฆทานอยู่พุ่น
ค่ะ
ถ้ามีผู้เฮ็ดสิฝันนั่นดอก
อืม
เขาเจ้าสิได้รับ
อืม
ผลบุญเขาเจ้า
ครับ
มีผู้เฮ็ดสังฆทาน
มื้ออื่นอีกเด้มื้ออื่นบ่ได้ยึดนี่เด้ในบ้านนี่กัน
อืมเพิ่นมุ่นไป
ดีบ่ดีเลียนมือไปเด้
อืม ภูมิเพิ่นสิออกมาฝันโลดคันมีผู้เฮ็ดบุญ
พวกสรรพสิ่งสีนี่พวกกัน ตัวภูมินี่เขาเจ้าก็ อีกอย่างหนึ่งอีกเด้
ครับ
ภูมิเป่านี่
ภูมิก็คือเทวดาอย่างนี้แหละครับปู่
อืมเทวดา เทวดารักษานี่ล่ะน้ำต้นไม้ต้นไม้มันใหญ่มันหลาย
ครับ
อืม แม่นค่ะ
แสดงว่าตัวเลขนี่ส่วนมากเป็นเทวดามาบอกครับปู่ภูมิเทวดาเนี่ย
ไม่ แต่เป็นเทวดาเงื้อนั่นแล้วเทวดา มันพวกกัน <laughs> มันขึ้นมักซื่อๆดอกกัน
โอ้โห
หาหาศูนย์กับหาแปดจังซี่นะ
ห้าศูนย์กับห้า
ครับ
อืมห้าศูนย์
แปด
ขึ้นมัก
ห้าแปด
อืม
ภูมิย่านี่เพิ่นบ่มาบอกเป็นโตคือเก่าบ่ค่ะ
มันจังได๋ข่อยบ่อยากเล่นนะ
อืม
บ่อยากซื้อคือเก่า
อืม
ก็ขึ้นมักเอาดิ
อืม
ครับ
แต่กี้น่ะเพิ่นมาบอกเป็นโตแล้วเนาะปู่เนาะ
ขึ้นมัก
เพิ่นมาเพิ่นสิว่าเลขออกตัวนี้เลยบ่ค่ะ
มาลังเทียก็เว้า เป็นผู้ชายมาผู้หญิงมา ลังเทียเขาก็โสกันคุยกันนะ
อืม
จังซั่นจังซี่ลังเทียก็มาถามเฮาสินะ
ค่ะ
ฝันเมื่อคืนฝันจำบ่ได้เป็นหยัง คิดอยู่ มักสิลืม
เออ
ครับ
ไม่ฝันได้เลขบ่ปู่
มันส่วนเลขก็มีแล้วจำบ่ได้ มันสำคัญอยู่พวกกันเนี่ยเนี่ย โรคหมูนี่มันบ่มีแต่กินเหม็นแม่นบ่บัดนี้
ครับ
มันสิคันคายอยู่ตีหนึ่งตีสองมันสิ คันจนเก่าจนแดงบัดนี้ลูกว่าเก่า
อืม
มันสิเป็นจังซั่นบัดนี้มันเฮานอนบ่ปกติบัดนี้
อืม
จังซี่ที่มันพื้น มันก็บ่นั่นยามมื้อคืนน่ะมันคันคายอยู่เก่าบัดนี้
ก็เลยนอนบ่เป็นหลับเป็นตื่น
อืม คืนก็ตีสองนะลุกขึ้นมาเก่าอยู่หั่น เก่ามีทุ่ม
อันบัดนี้ปู่ว่าอันสามศูนย์นี่อิหยังมันดังปู่ว่าแหม
ก็เจ้าว่าสามศูนย์มัน เต็มหมดแล้วโอ้ยแสดงสิบ่มักนำหลีบอกไปแล้วก็
อืม โอ้ปู่บอกเขาไปสามศูนย์รอบหนึ่งบ่ค่ะ
ก็บอกนี่นะผมบอก สามเจ็ดศูนย์เด้
โอ้สามเจ็ดศูนย์เนาะมื้อนั้น
อ๋อสามเจ็ดศูนย์
ไปน้องหานน่ะซ่ากันแล้วว่าเต็มหมดแล้ว
อืม เออแม่นมื้อนั้นปู่ให้สามเจ็ดศูนย์ เต็มซ่ากันแล้ว
กับอัน ผู้ถืออยู่ในบ้านนั้น หลายๆว่าหันผัวก็เจ้าฝัน ห้าเก้าศูนย์
ห้าเก้าศูนย์
ศูนย์ห้าเก้า
งวดนี้ครับปู่
ศูนย์
ศูนย์ห้าเก้าอืมเพิ่นบอกปู่มาบ่ค่ะ
ศูนย์ห้าเก้างวดนี้
ตอนเขาจะซื้อมาเรื่อยหลายดอกเขาบ่มักเขามักเพียตัวบัก
ศูนย์ห้า
หาหาศูนย์ก็บักหาแปดเพีย
โอ้ปู่ว่าสิมาตัวเก่าบ่ค่ะห้าศูนย์
ก็คิดว่าหานี่วันนี้หรอกหานี่ยันอยู่อยู่เดี๋ยวนี้
อืม ห้าศูนย์ห้าแปดกับรอบแรกเนาะสามเจ็ดศูนย์
กับยังคือแปดสองสิ
อืมศูนย์ห้าเก้านี่เลขอันเขาซา
มันรูปอยู่อันหญ้านั่นก็สิก็มาพวกเจ้าเบิ่งเป็นนั่น
จ้า
เบิ่งไกลๆถ้ามาเบิ่งบ่มีตัวเลขถ้าเบิ่งไกลๆที่เป็นตัวเลข
อืม นี่รูปยาน่ะ
ในรูปหญ้าแต่มาเบิ่งไกลๆบ่มี ก็นั่งทำวัดอยู่ก็เบิ่งเอา สี่ศูนย์กับสี่แปดเนาะ
เป็นโตเลยบ่ค่ะ
ก็ ขึ้นล่างๆเอามาเบิ่งไกลๆเบิ่งบ่มีเลขเบิ่งโอ้เป็นจังซี่
สี่ศูนย์สี่แปด
มันสิแม่นศูนย์คือแปดแต่ว่าสี่นี่ ชัดเจนอยู่ตัวสี่นี่
อืม
แต่ตัวหนึ่งอันสิแม่นบ่เจ็ดหรือแปดอีกเด้แต่ว่าสองชัดเจนนี่บัดนี้
อืม
มันเป็นคู่สองคู่
เป็นสองคู่
มันอยู่รูปเรานะ เบิ่งเสมอลางเที่ยเป็นบักสี่แปดคู่แรกถึงลางเที่ยเป็นสี่ศูนย์จังซี่
ค่ะ
ตัวหนึ่งสิจักสิเจ็ดหรือสิแปดแต่ว่าสองนี่ชัดเจน
เจ็ดสอง
เจ็ดสองหรือแปดสองนี่จักสิตัวใดนี่ แต่ว่าอันห้าศูนย์กับห้าแปดนี่คือมักเอาเองนี่น่ะนะ
อืมเลข
อืมเด็กมัก
ตัวมักนะครับผม
ฮะ
ทุเทียเด็กมักจังสีนี่ออกบ่ค่ะปู่
ไม่ มันเอาแนวได้ ตั้งแต่ขึ้นมาตั้งแต่ ไปเปิดไปซื้อ ลอตเตอรี่จังซี่ ลางเที่ยตัวว่ามักก็ ไปซื้อจังซี่นะ
ค่ะ
ไปฮอดแผงเขาไปซื้อปึ๊บ
อืม
กูคือว่ามักกูซื้อได้ได้ออกซ้ำเลย
อืมเพิ่นพาหยิบ
อืมครับผม
เออเพิ่น มีงวดหนึ่งงวดมันบอกห้าหกว่าไปต้องหันมือเลขออกนะ
โอ้
ครับ
แผงเขาเลยว่าผู้ซื้อเอาเนี่ยเหลือสามใบบอกห้าหกนี่ก็ได้ด่าเขา ขายมาหมดแล้วสิว่าตัวขายพระติเราบัดนี้ แล้วว่าห้าหกล้าน
โอ
โอ้ยเขาเจ้าว่าเขาเรียกว่าเอาเงินว่าเอานั่น
้ย ปู่บ่ดึง
ว่าเว้าเลยว่ามันออกไปแล้วอันนี้
อืม
บ่ออกซ้ำอีกเด้งวดรุด
ครับ
เจ้าขายว่าหมดเจ้าสิว่าตัวขายพระว่าซั่นแล้ว แล้วออกมาแล้วก็โอ้ยมันโง่ได้พระอยู่ เอาเงินให้บ่เอาเลย คำนวณมันตัวมักตัวใดนั่น
ครับ
ค่ะ คือปู่มักนี่ห้าศูนย์ห้าแปด
อืม
จังไดจังขึ้นมักเนาะค่ะปู่
ว่าคือว่าเลขที่ตัวเก่ากับบักห้าแปดเคยออก มันสิออกตัวเก่านำความเก่ามานี่
อืม
นี่หาศูนย์ตั้งแต่คือว่าเอาของเก่าให้เขาเขากลับว่าเอา
อืม
ที่ว่ามันบักหาศูนย์เดี๋ยวนี้
อืม
ของเก่านี่ห้าศูนย์
อันนี้
ห้าแปด
ห้าแปดศูนย์ว่าง่ายแต่สิว่าสามตัวรวบคือว่าซั่น
อ่าห้าแปดศูนย์
อืม
เฮาอัน
ห้าศูนย์แปด
อืม
อันนี้ขยายออกซื่อๆนะ
อันนี้สามตัว
ครับ
จ้า
แต่สิเอาแบบ
คันสิเอาสามตัวก็ห้าแปดศูนย์
เด้อ
ครับ
ปูมักเล่นสามตัว
ครับตัว
หรือบ่ได้กลับไปกลับมาเนาะค่ะปู
หมุนหาเอา
สองตัวนี่ปูตัดออกมาให้
อืม
ดึงลอตเตอรี่เลขล่างห้าศูนย์ห้าแปด
อืม
เจ็ดสองสี่แปดสี่ศูนย์
ตัวร่องกันเจ็ดสองกับสี่แปด
เขียนเนี่ย
ตัวร่อง
เจ็ดสองกับสี่แปด
เจ็ดสองกับสี่แปด
ตัวรอง
แต่ซื้อบ่ได้ก็ซื้อเจ็ดสองสี่แปดเลยเนาะปู ตัวร่องก็สิว่าอันเบิดหรอบ่ เจ็ดสอง
เต็มเด้
เจ็ด
เอาตรงเลขกันเบิกทราบฝันอยู่ได้ค่ะนี่เจ็ดสองไปหาซื้อลอตเตอรี่กับบ่มี ได้อยู่บ่กี่ใบ ตัวร่องนี่ก็ดังอยู่เด้ค่ะปู
ถ้าว่า เจ็ดสองซื้อบ่ได้ก็ซื้อแปดสองไป
อืมซื้อบ่ได้ซื้อแปดสองปูมีตัวเลือกให้หลายหลายตัว แต่บ่ได้ให้ขึ้นตัวหนึ่ง
ห้าแปดศูนย์แล้วก็มา ศูนย์ ห้าแปดจังซี่นะ
ศูนย์ห้าแปดห้าแปดศูนย์กลับ
ศูนย์ห้าแปด
เออซื้อ
ไปกลับมาเนี่ยบ่ค่ะ
กลับไปเนี่ย ซื้ออย่างละคู่
อืมดึงใบย่างละใบ
อาเทีย
แต่เก้านี่
สามตัวหลังมันนั่นเด้
นี่นะคะก็เป็นสำหรับแนวทางของปู่เขียนดินนะคะ แอร์ก็ได้พา เอฟ ซี เข้าไปสอบถาม ปู่เขียนดินแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็จะได้ฟังไปแบบพร้อมๆกันนะคะสำหรับแนวทางนะคะ แนวทางของปู่เขียนดินก็จะคือ ห้าแปดศูนย์ ห้าศูนย์แปดห้านะคะสาม สามตัวก็จะมี สามเจ็ด สามเจ็ดศูนย์นะคะ แล้วก็ ศูนย์ ห้าเก้านะคะสำหรับตัวรองนะคะ สำหรับตัวรองก็จะเป็นเจ็ดสองสี่แปดนะคะ เอฟ ซี ก็ลอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ช่องเรา จัดขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะนี่นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดมาคลิปนี้นะคะ แอร์ก็ขอคนละ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ เพื่อจะมีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปหาแนวทางเด็ดๆมาฝาก เอฟ ซี นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอร์ก็ต้องขออนุญาต เอฟ ซี ทุกคนทุกท่าน จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ